สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BamBamtarot อีกแล้วนะคะ วันนี้จะทำเอ่อ random นะคะ ให้กับทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้หัวข้อ random ของเราวันนี้นะคะ ก็คือ จักรวาลนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งของขวัญอะไรมาให้คุณ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ คำทำนายเป็นแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายนั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกๆคน เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน แล้วก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้น หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจ ตัดทิ้งไปได้เลยนะคะ อย่าเก็บไปคิดให้มันสับสนวุ่นวายจิตใจ อย่าเก็บไปคิดเป็นอารมณ์รับเอาไปแต่สิ่งที่ดีก็พอนะคะ โอเค ก่อนไปฟังทำนายนะ เรามาหาพลังงานโดยรวมนะคะ ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนว่าคุณเป็นยังไงกันบ้างนะ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ท่านกำลังจะส่งอะไรของขวัญอะไรมาให้คุณ ขอทราบพลังงานโดยรวมของคนที่มาดูคลิปนี้ก่อนเลย โอ้โห The Tower อุ๊ย ดาเมจรุนแรง ทำไมใบแรกก็เป็น The Tower แล้วล่ะ อืม The Tower แล้วอะไร Six of Pentacles โอ้ หกเหรียญนะคะ The Tower หกเหรียญ แปดไม้ เก้าเหรียญ โอ้ เก้าเหรียญ อีกใบหนึ่งใบสุดท้าย The Star โอเค พลังงานโดยรวมของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายนะ เออไม่ไม่ได้จำกัดเลยนะคะ ทุกศาสนาทุกเพศทุกวัยนะคะ พลังงานโดยรวมของคุณก็คือ เหมือนกับปัจจุบันเนี้ย หรือเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเนี้ยนะคะ คุณเผชิญอยู่กับเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้น นะ เกิดขึ้นกับคุณเยอะมาก มันเป็นเรื่อง บางคนก็เป็นเซอร์ไพรส์ดีๆนะคะ บางคนก็เป็นเรื่องที่น่า ตกใจอ่ะ บางคนก็เป็นเรื่องที่ไม่คาดฝันจริงๆว่ามันจะเกิด ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ไม่คาดฝันนะคะ คุณเผชิญมาหมดละ คุณผ่านมาแล้วนะคะ หรือกำลังเจออยู่ตอนเนี้ยนะคะ เออ แล้ว บางคนก็ต้องการความช่วยเหลือนะ ต้องการความช่วยเหลือจากสิ่งที่เจอนะคะ รอคอยข่าวดีนะ แล้วก็แบบ คนเราไม่ต้องการ อาจจะต้องการความช่วยเหลือไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการงาน ด้านโอกาสทางการงาน ช่องทางในการทำมาหากินนะคะ รอคอยข่าวดี รอว่าจะได้รับความช่วยเหลือไหม บางคนก็ต้องการการช่วยเหลือจากทางด้านการเงิน อ่า ทีนี้บางคนอ่ะ คุณอาจจะกำลังทำอยู่นะคะ ในทุกรูปแบบในสิ่งที่คุณทำอ่ะ ทั้งงานการนะคะ ทั้งกิจการธุรกิจของตนเอง หรือเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะทำนะคะ ก็ต้องการความช่วยเหลือการ support ดูแลกันทั้งนั้น บาง เอ่อ อาจจะไม่ใช่การช่วยเหลือ เหมือนกันหมดทุกอย่างนะคะ บางทีไม่ใช่เงินก็ได้นะ เป็นการช่วยเหลือ support นะคะ ทางจิตใจหรืออะไรก็ตามที่คุณต้องการความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ บางคนก็ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์อ่ะ เป็นออนไลน์ซะส่วนใหญ่ที่เด่นๆนะ ทั้งแปดไม้ทั้ง The Star ทั้งโอ้โหอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมาย The Tower อีกนะคะ บางคนเนี่ยเด่นเลย งานการเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ ทำธุรกิจออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ หรือกำลังสร้างกำลังทำของบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ แต่ดูแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นผลดีกับตัวคุณนะ ถ้าดูจาก ถ้าดูจากไพ่ตอนนี้ เพียงแค่ก่อนหน้าที่คุณเผชิญมาเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ น่าตื่นตกใจ <laughs> พูดอย่างนี้เลย มันเป็นเรื่อง โอ้โห บางคน บางคนเลิกกับแฟน อ่ะ บางคนเลิกกับแฟน บางคนผิดหวัง อกหัก เสียใจ จากความรักความสัมพันธ์ บางคนครอบครัวแตกแยกนะคะ คือหย่ากันอะ หย่าขาดเลิกรานะคะ หรือบางคนต้องจำใจจะต้องเลิก นะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะทำตัวไม่ดีกับคุณก็ได้นะ มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์อ่ะ บางคนไม่อยากเจอ มันก็ต้องเจอ มันที่ที่ผ่านมานะคะ หรือบางคนได้ ได้รู้อะไรมา คุณก็คิดว่าคนของคุณดี อ่ะ ยกตัวอย่าง รู้แบบไหน รู้ยังไงเหรอแม่หมอ <laughs> ที่มันจะโป๊ะอะค่ะ คือมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจสำหรับคุณมาก คุณก็คิดว่าคนของคุณดี หรือบุตรบริวารของคุณดี แต่สุดท้ายแล้วคุณไปเจอความลับบางอย่างที่เขาทำอะไรลงไปแล้ว คุณรับไม่ได้ แล้วคุณต้องถอยกลับมาตั้งหลัก เนี่ย พลังงานมันจะอยู่ในราวๆราวๆเนี้ย อยู่ในราวๆเรื่องที่น่าตกอกตกใจ น่า บางคนก็ถึงกับรับไม่ได้ไปเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่คุณผ่านมาได้ คุณผ่านมาได้ ถึงคุณยังผ่านไม่ได้ตอนนี้ดูจากไพ่คุณก็จะผ่านไปได้นะคะ เดี๋ยวคุณจะ คุณจะผ่านไปได้ในที่สุดแหละ พลังงานของคุณค่อนข้างที่จะน่า น่ากังวลอยู่ สำหรับคนที่เจอเรื่องที่ไม่คาดฝันนะคะ หรือการสูญเสีย การเลิกรา การหย่าร้างอะไรบางอย่างกับคนนะนะคะ ความสัมพันธ์ อืม ส่วนเรื่องโอกาสที่ผู้อ่านพูดถึงน่ะนะบางทีคุณก็อาจจะเป็นคนที่ชอบให้โอกาสคนด้วยก็เป็นไปได้หรือคุณกำลังต้องการโอกาสอย่างที่พูดนะคะโอกาสทางด้านการเงินการงานนะคะโอกาสในช่องทางทำมาหากินนะคะ อืมก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะไพ่ออกมานะคะแล้วก็ไปเด่นๆในเรื่องธุรกิจการค้าการขายออนไลน์พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ยูทูบเบอร์ TikToker อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคุณกำลังทำอยู่ในอาชีพพวกเนี้ยนะคะหรือบางคนเป็นโสดค่ะเข้ามาดูเนี่ยโสดนะคะเป็นโสดมากเลยจักรวาลจะส่งอะไรมาอยากรู้เห็นหัวข้อแล้วก็อุ๊ยอยากรู้จังเลยเข้ามาดูพลังงานคนคนโสดเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ โสดแบบไหนโสดแบบ เขาเรียกว่าโสดแบบมีตังค์อ่ะ คุณโสดแล้วคุณเงินคุณเยอะขึ้น <laughs> ความเป็นอยู่ของคุณดีขึ้นเออพอคุณไม่มีคนที่แบบทำเรื่องที่คุณแบบเสียใจหรืออะไรเงี้ยนะคะคุณเลิกลากันไปแล้วแต่คุณโสดแบบมีเงินนะโสดแบบมีอันจะกินโสดแบบมีความสุขนะคะบางคนยังอยู่ในลักษณะนี้เข้ามาดูคลิปนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแล้วจักรวาลหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพระผู้เป็นเจ้าของคุณนั้นต้องการส่งอะไรมาให้คุณส่วนตัวของผู้อ่านนะคะจักรวาลของผู้อ่านหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าของผู้อ่านก็คือพระแม่กาลีพระพิฆเนศ นะคะแล้วก็หลวงปู่ดู่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พระองค์จะส่งอะไรมาให้เราอ่าผู้อ่านก็จะผู้อ่านคาดหวังกับคำทำนายนี้ด้วยเหมือนกันนะเพราะผู้อ่านเป็นคนเปิดเนาะ กับคุณก็แล้วแต่ว่าคุณจะนับถือบูชาองค์ใดนะคะ คุณก็อธิษฐานถึงท่านเลยนะว่าขอให้ลูกได้รู้ด้วยเถิดว่าท่านจะกำลังจะส่งอะไรมาแล้วถ้าท่านส่งมาท่านจะส่งมาทางไหนส่งมาแบบไหนหรือจะให้เรารับรู้ได้อย่างไรผู้อ่านจะขยายทีละข้อทีละข้อทีละข้อให้เลยนะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะวันนี้ใช้ไพ่หลายสำรับแน่นอน สำรับแรกนะคะเป็นไพ่ของเอ่อมหาเทพนะคะ ไพ่มหาเทพอุ้ยตื่นเต้นว่าจะเปิดได้อะไรนะคะจะเปิดได้เทพองค์ไหนนะ เราถามหาของขวัญนะว่าจักรวาลนะคะหรือว่าพระผู้เป็นเจ้าของพวกเราทุกคนนะคะท่านจะส่งอะไรมาให้เรากันแน่นะ ในเร็วๆนี้แหละนะคะเร็วๆนี้ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ คุณรอดูสัญญาณแล้วกันนะผู้อ่านเชื่อว่าแต่ละคนมีสัญญาณมีเซนส์มีอะไรเงี้ยเป็นของตนเองเดี๋ยวคุณจะรู้ได้ ว่ามาจากใคร สัง นะคะผู้อ่านเปิดก่อนนะ เดี๋ยวเรามาขยายความกันทีหลังนะคะ บูพระอาทิตย์ความสำเร็จมาแล้ว อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวขอสับขออีกใบหนึ่งแต่ขอสับก่อน พราหมณ์ ทำพิธีอ่าบางคนไปอธิษฐานขอพรเกี่ยวกับเรื่องความสำเร็จความสำเร็จพูดได้หลายอย่างนะคนเราต้องการมีความสำเร็จในชีวิตไม่เหมือนกันนะคะ โอเค เชื่อไหมคะว่าไพ่สามใบเนี้ย คือมันล้อกันอะนะคะ สองใบแรกไพ่ไพ่สังกับไพ่พระอาทิตย์เนี่ยคือความสำเร็จนะ คำเดียวกันเลยความสำเร็จนะคะความหมายนะคะ ความหมายของไพ่โดยรวมนะมันคือความสำเร็จในทุกๆเรื่องในชีวิตของมนุษย์ แล้วพราหมณ์ทำพิธีเนี่ยออกมาบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะคะคุณฟังดีๆนะอย่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะ คุณต้องไปอธิษฐานขอพร เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางและช่วยคุณอีกแรงหนึ่งเช่น โอเคละคุณตั้งใจทำงานชิ้นนี้มากโปรเจกต์นี้มากลงทุนที่จะทำคีเอ่อเขาเรียกว่าของออนไลน์ขายของไม่ว่าจะเป็นอาหารเป็นของใช้เป็นอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือจะเป็นพวกน้ำหอมเป็นพวกครีมเป็นพวกโลชั่นสบู่อะไรเงี้ยนะคะ ของสวยๆงามๆหรือแม้แต่กระทั่งของกินน่ะบางคนนะพูดพูดอย่างนี้นะเพราะว่ามี The Tower เกิดขึ้น แน่นอนแหละความสำเร็จนี้จักรวาลส่งมาให้เหมือนที่ผู้อ่านได้ตั้งหัวข้อแต่บางคนน่ะคุณอยากจะสร้างอยากจะทำแต่ช่วงเวลานั้นหรือช่วงเวลานี้ที่คุณคิดสร้างคิดทำน่ะ บางคนยังไม่พร้อมในอะไรหลายๆอย่าง ความพร้อมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งตอนนั้นบางทีฟ้าอาจจะยังไม่เปิดดวงอาจจะยังไม่เปิดหน้าที่การงานคุณดวงด้านการงานด้านเงินหรือด้านการลงทุนอะไรต่างๆของคุณน่ะมันอาจจะยังไม่ถึงกับจุดที่น่าลงทุนหรือว่ายังไม่เปิดแล้วถามว่าดวงเปิดมันคืออะไรแล้วดวงไม่เปิดมันคืออะไรใช่ไหมคะ ดวงเปิดเนี่ยมันก็คือว่าเราทำอะไรเราก็ประสบความสำเร็จ ด้วยตัวของเราเองบางคนน่ะด้วยด้วยสองมือสองเท้าทำเองคนเดียวก็สำเร็จ แต่บางคนน่ะทำแทบเป็นแทบตายล้มเหลวมาทั้งชีวิตไม่เคยประสบพบเจอคำว่าสำเร็จเลย เนี่ยเนี่ยมันคืออย่างเงี้ยคือว่าทำอะไรติดขัดไปหมดอ่ะนั่นนั่นแหละคือไม่ดีดวงไม่ดีดวงไม่เปิดถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องเนี่ยพราหมณ์ทำพิธีออกมายืนยันว่าความสำเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านช่วยอีกแรงหนึ่ง คุณลองไปไหว้ไปขอพรนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังนับถือบูชาอยู่ตอนนี้แล้วคุณจะประสบพบเจอแต่คำว่าโชคดีและสำเร็จเพราะไพ่แห่งความสำเร็จเกิดขึ้น ไพ่แห่งความสำเร็จเกิดขึ้นตั้งแต่ไพ่พลังงานของคุณแล้วนะคะ บอกเลยว่าขึ้นตั้งแต่ไพ่พลังงานของคุณแล้วแต่มันมี The Tower The Tower มันขึ้นมาเป็นใบแรกไง มันเป็นไพ่ของไฮไลท์ของคุณผู้อ่านก็ต้องพูดนะคะแล้วก็ต้องเตือนกัน แต่ความสำเร็จมาแน่นอน จักรวาลจะส่งมาให้แล้วนะความสำเร็จจักรวาลรับรู้ถึงสิ่งที่คุณต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณพระผู้เป็นเจ้าของคุณนะคะหรือว่าอย่างเช่นผู้อ่านก็พระพิฆเนศพระแม่กาลีนะคะหลวงปู่ดูหรือพระพุทธองค์นะคะท่านก็จะส่งความสำเร็จในสิ่งที่ผู้อ่านไพ่ต้องการมาให้ผู้อ่านนะคะอย่างเช่นเราก็ลงมือทำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหน้าที่ของจักรวาลหน้าที่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยผู้อ่านเชื่อแบบนี้นะส่วนใครไม่เชื่อเหมือนผู้อ่านพูดก็ไม่เป็นไรผู้อ่านไม่ว่านะคะก็แล้วแต่คุณแต่สำหรับผู้อ่านผู้อ่านเชื่ออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าความสำเร็จ ส่วนหนึ่งมาจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่นอนนะคะ ความสำเร็จมาละ แล้วอะไรอีกอะนะ อย่าลืมนะคะ ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังเผชิญอยู่กับคำว่ายุ่งยากวุ่นวายในเรื่องหน้าที่การงานชีวิตความเป็นอยู่ครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณเผชิญอยู่ถ้ามันเป็นสิ่งที่วุ่นวายยุ่งยากสำหรับคุณ ไปนะคะไปอธิษฐาน ไปอธิษฐานขอพรนะคะให้ประสบความสำเร็จให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะช่วยขจัดอุปสรรคให้นะคะคืออะไรล่ะขจัดอุปสรรคให้เราพระพิฆเนศท่านเป็นมหาเทพแห่งความสำเร็จมหาเทพผู้ขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆในชีวิตของคนเรานะคะไปอธิษฐานขอพรกับองค์พ่อให้องค์พ่อขจัดอุปสรรคปัญหาให้นะคะแล้วก็ขอความร่ำรวยขอความสำเร็จกับท่านแล้วก็มาขออำนาจวาสนาบารมีขอความสำเร็จความร่ำรวยกับพระแม่อุมาพระแม่กาลีอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ สำเร็จอะความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปอธิษฐานขอพรไปซะนะคะคือจะมีโชคดีดวงดีเกิดขึ้นกับคุณจริงๆนะ อ่าโอเคเรามาดูกันต่อ ความสำเร็จผู้อ่านได้พูดไปแล้วนะคะว่าบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนก็อาจจะได้รับเป็นบางสิ่งบางอย่างความสำเร็จในเรื่องความรักคุณอาจจะได้แต่งงานกับคนที่คุณรักอะไรอย่างเงี้ยก็ได้การเงินการงานสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคเรามาดูไพ่สำรับนี้ อะไรอีก จักระ จักระของคุณนะ ว้าว ความรัก ความรักก็ดีค่ะ จักระที่หนึ่งของคุณก็จะเปิดนะสำหรับบางคนนะคะ แล้วความรักของคุณก็ดีเห็นไหมเมื่อกี้ผู้อ่านยังพูดอยู่เลยว่าความสำเร็จคนเราไม่เหมือนกันความสำเร็จทางด้านความรักมาแล้วค่ะ คนไหนที่ไม่ค่อยได้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันไม่ได้เจอกันนะคะด้วยภาระหน้าที่นะคะด้วยความรับผิดชอบนะคะต้องห่างกันหรืออยู่ไกลกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณจะได้หาเวลานะคะมา ได้ได้มีโอกาสอะมีเวลามาใช้ชีวิตร่วมกันใช้เวลาด้วยกันนะคะมีความสุขนะคะ อ่าโอเค ขอดูต่อไปนะ ความสำเร็จมาแล้วอ่ะอืม ไม่ต้องเปิดเดียวก็รู้ว่าประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ไม่ไม่เดี๋ยวเอาใหม่ยังไม่ได้สับ ไพ่หล่นลงมานะคะสำหรับนี้ แล้วอะไรอีกที่จักรวาลจะส่งมาให้นอกเหนือจากความสำเร็จและความรัก ชื่อเสียงก็ได้ก็ด้วยนะ ความสำเร็จรวมหมดเลยอยู่ในเนี้ยคำว่าความสำเร็จคือได้ทุกเรื่องนะคะ อืม คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ จากทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาทำอันตรายกับคุณนะ อะไรก็ตามจะแตะต้องคุณไม่ได้นะคะ แตะต้องไม่ได้ นะคะทำให้คุณอันตรายไม่ได้ คุณจะไม่เกิดอุบัติเหตุ คุณจะไม่ติดโรค คุณจะไม่ติดโรคระบาด คุณจะไม่เจ็บไม่ป่วย คุณจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ใครที่เจ็บที่ป่วยอยู่คุณก็จะหาย คุณจะได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลเป็นอย่างดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือชัยชนะ ชัยชนะแน่นอนนะหกดาบ แต่ว่าชัยชนะนี้แลกมาด้วยความพยายาม ความพยายามของคนเราเนี่ยแหละนะคะ ของทุกคนเนี่ยแหละ และคุณก็จะประสบพบเจอกับคำว่าชัยชนะในชีวิตของคุณนะคะ วิความรักอีกแล้ว คุณจะพบเจอคู่อุปถัมภ์ คู่อุปถัมภ์เลยนะ อู้ท้ายสำรับเป็นราชินีถ้วย คุณจะเจอคู่ คุณจะเจอคู่ค่ะ เนื้อคู่คู่แท้คู่ครองของคุณน่ะนะ คนคนนี้เขาจะเข้ามาเป็นคู่อุปถัมภ์ของคุณนะคะ support ดูแลคุณ ช่วยเหลือจุนเจือคุณไปตลอดชีวิต จนลมหายใจสุดท้ายของกันและกันเลยนะคะ หากใครยังไม่ประสบพบเจอกับความรักหรือเป็นคนโสดอย่างที่ผู้อ่านพูดว่ามีพลังงานของคนโสดเข้ามาดูด้วยนะคะ คุณก็จะพบคนรักที่แบบว่าคุณไม่เคยเจออะในชีวิตเนี้ยคุณไม่เคยเจอใครที่ทุ่มเทเพื่อคุณได้ขนาดนี้ รักและ support ช่วยเหลือคุณ เขาเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ อาจจะเคยผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แล้วเขามาพบเจอคุณตอนที่เขาโสดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะแต่งงานลงหลักปักฐานกับคุณ เพราะคุณเป็นคู่กัน เออ คุณเป็นคู่กันนะ คุณได้เจอคู่ของคุณนะ คุณ คุณไม่เอาละนะ กับอะไรที่มันเสียเวลานะคะ อย่างที่ผู้อ่านพูดก่อนที่จะมาเจอไพ่คู่ใช่ไหมคะ ก็บอกแล้วว่าเป็นการชัยชนะในเรื่องของความรักด้วย ในเรื่องของครอบครัวด้วยนะคะ ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะทั้งสองคนนะคะ กว่าจะมาลงเอยกันแบบ happy ending คุณเห็นไหมไพ่สองใบเนี้ย คุณนั่งกันอยู่ที่ชายทะเลเหมือนกัน ผู้ชาย king คนนี้เขาก็ถือถ้วย และเขามีเรือสำเภา เรือสำเภามันมันสื่อถึงความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้ว แล้วก็อาณาจักรที่ king คนนี้อยู่เนี่ย คือทะเลอ่ะผืนทะเลเดียวกันแต่คนละฝั่ง นะคะ สุดท้ายก็ได้มาเจอกัน คุณก็นั่งรอคนของคุณ เขาก็นั่งรอคนของเขา หมายถึงว่ารอซึ่งกันและกันนะว่า เออ เราเชื่อว่าเรามีคู่แท้รักแท้ของตัวเองนะ สักวันหนึ่งเราจะได้พบเจอกัน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละคือของขวัญที่จักรวาลจะมอบให้คุณ นอกเหนือจากความสำเร็จในชีวิตแล้ว คุณก็ยังจะได้พบเจอคนรัก คู่รักที่ดีนะคะ คือเป็นเนื้อคู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะ แล้วก็จะสามารถพัฒนาไปเป็นรักแท้คู่แท้ แล้วก็คู่ชีวิตอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าได้เลยนะ สำหรับบางคนนะคะ อุ้ยดีมาก และที่สำคัญลักษณะท่าทางเนี่ยจะได้มาจากไหน คู่เนี้ยจะได้มาจากไหน จากการเดินทาง จากออนไลน์นะคะ แล้วก็จากการเดินทางไปเที่ยวไปทำงานเนี่ยเด่นๆเลยนะคะ บางทีคุณก็อยู่ของคุณเนี่ยแหละ ไปทำงานทำมาหากินของคุณปกติเนี่ยนะคะ เขาก็มาเที่ยวที่บ้านเกิดเมืองนอนคุณได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณต่างคนก็ต่างไปเที่ยวในวันหยุดพักผ่อนก็ได้เจอกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ เฮ้ยมันดีอ่ะ อืม ความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวผู้อ่านจะขยายความสำเร็จให้อีกทีนะ เอาเรื่องความรักก่อนเพราะคู่แท้รักแท้มาละนะคะ แล้วอะไรอีกนะคะ ผู้อ่านขอเปิดก่อน ว้าว สิบเหรียญ ความร่ำรวยกระดิ่งอยู่ไหน สิบเหรียญนะคะ คุณจะร่ำรวยจากอะไร อันดับแรกผู้อ่านรู้เลยคุณจะร่ำรวยจากอะไร หนึ่งจากคู่ชีวิตของคุณด้วยก่อนเลย แล้วคุณจะร่ำรวยจากอะไรอีกนะคะ คือมันมีความสำเร็จขึ้นมาในโชคชะตาของคุณ มันแปลได้ไม่ยากหรอก เพราะคุณทำอะไรก็สำเร็จ คุณก็ถึงจะร่ำรวยด้วย เดี๋ยวขอเปิดนะคะ คุณจะร่ำรวยนะคะ จากการที่คุณนะคะ คุณสร้าง คุณทำนะคะ คุณเลือกทำ คุณเลือกสร้างนะคะ ในสิ่งที่มันจำเป็นอะมันจำเป็นกับในชีวิตของคุณ คุณอาจจะไปดีไปเด่นไปร่ำไปรวยอยู่ที่ต่างบ้านต่างเมืองของคุณนะคะ ไม่ใช่ไม่ได้อยู่บ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง อาจบางคนอาจจะเป็นต่างประเทศ หรือบางคนอาจจะเป็นต่างจังหวัด เป็นเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ ต่างประเทศต่างจังหวัดนี่คือ ตัวตนของคุณอาจจะอยู่ อยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนนี่แหละ คุณค้าขาย คุณทำงาน เกี่ยวกับต่างประเทศ เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์อะไรเงี้ย มันเด่นตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เป็นไพ่ไฮไลท์แล้วนะคะ เนี่ยแหละจะทำให้คุณรวยด้วย แล้วก็จะรวยมาจากคู่ชีวิต รวยจากเอ่อการ support ของสามีของภรรยาของคู่ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า เรามาดูอีก จากหน้าที่การงานนะคะ จากหน้าที่การงานคือเด่นๆมากนะ อ่า ทีนี้เรามาดูเรื่องความสำเร็จหน่อย เพราะความสำเร็จขึ้นมาสองใบนะคะ ผู้อ่านขอขยายความเกี่ยวกับความสำเร็จสิ มันจะได้มาจากอะไร แต่นี่เห็นแล้วแหละว่าเป็นความสำเร็จเรื่องความรัก ความร่ำรวย แต่แค่อยากจะขยายขึ้นมาอีกเฉยๆนะคะ เพราะว่าอยากจะรู้ว่าไพ่เนี่ยเขาจะล้อกันไหม ว่าคุณจะได้ดีประสบความสำเร็จได้ของขวัญจากจักรวาล เนี่ยเป็นความรักที่ดีนะ เป็นคู่อุปถัมภ์นะ และมีความสำเร็จในชีวิตทุกด้านนะ จากการลงมือทำของคุณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็จาก ความเมตตานะคะ การอุปถัมภ์การช่วยเหลือเกื้อกูลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลด้วยนะคะ เดี๋ยวมาขยายกันต่อ อืม The Love The Lover เห็นไหม คุณได้รับความเมตตา คุณจะประสบความสำเร็จจากความรักความเมตตา The Lover ใบนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงกลาง คุณเห็นไหมคะ คุณได้รับความเมตตาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณได้รับความเมตตาจากคนรักนะคะ นี่แหละคือสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุณมากๆนะคะ เมตตาคุณมาก อู้อันนี้ก็เทวดาอีกอะ เนี่ย ไพ่นี้สามดาบก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ใช่สามดาบแห่งการเจ็บปวดเสียใจ สำรับนี้ค่อนข้างต่างจากสำรับอื่นนะคะ คุณเห็น Angel นะคะ คุณเห็นเนี่ยไหมคะ เหมือนท่านมาช่วยเหลือคุณ มาปลอบประโลมคุณ มาช่วยเหลือคุณนะคะ เนี่ยแหละ คุณจะประสบความสำเร็จ และก็ได้ดิบได้ดีได้ของขวัญที่ถูกอกถูกใจเนี่ยคือจักรวาลเลย ล้วนๆเลย แล้วความสามารถของคุณด้วย ความรักความเมตตาจากจักรวาลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้กับคุณนะคะ อืม ไพ่ของคุณดีมากนะ ดีมากๆ คือได้รับการช่วยเหลือ การ support ดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลทั้งนั้นน่ะ เก้าเหรียญสิบเหรียญออกมาหมดแล้วนะ รวย อืม คนรักก็จะ อู้ อะไรอ่ะ กระเด็น อุ้ยหนึ่งเหรียญ เนี่ย เห็นไหม กระเด็นออกไปเลย สับไพ่อยู่เมื่อกี้ นี่แหละมันคือความสำเร็จ ในสิ่งที่คนเราต้องการเนาะ ปัจจัยสำคัญในชีวิตนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ของขวัญที่ถูกอกถูกใจที่คุณจะได้ต่อจากนี้ไปอีกก็คือ โชคลาภก้อนใหญ่ ความมั่งคั่งร่ำรวย บางคนได้บ้านในฝันที่คุณอยากได้ บางคนได้ที่ดินที่คุณเล็งมานาน ได้บ้านที่คุณเล็งมานานที่คุณต้องการนะคะ แถมยังมีเก้าเหรียญสิบเหรียญ และแถมยังมีคู่รักนะคะ คู่อุปถัมภ์ที่จะเข้ามาหาคุณอีกอะ แล้วคู่รักคู่อุปถัมภ์ของคุณธรรมดาซะที่ไหนอะเนี่ย เป็นถึงเหมือนเหมือน Emperor อะค่ะ เป็น King ด้วยอะแล้วเป็น King ที่ใจดีมากๆ King ที่คอยช่วยเหลือดูแล support คุณตลอดชีวิตของคุณ แล้วแถมไพ่ปิดท้ายยังมาเป็นหนึ่งเหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญที่ดี โอ้โห มือไปดึงไพ่ใบนี้ขึ้นมานะ ที่แรกผู้อ่านมองไม่เห็นนะ ผู้อ่านมือไปจับขึ้นมา Queen เหรียญอะ ราชินีเหรียญ เศรษฐีนี ของขวัญจากจักรวาลของคุณคือความสำเร็จในชีวิตที่คุณต้องการ คือความมั่งคั่งร่ำรวย หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองแถมยังได้คู่ดีสามีดีได้คู่อุปถัมภ์ที่ดี คู่แท้รักแท้ที่เป็นคู่ของคุณจริงๆด้วย ได้บ้านในฝันนะคะ ชีวิตประสบความสุขความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการนะ คือร่ำรวยเงินทองประสบความสำเร็จหมดเลยในหน้าที่การงานนะคะ หลังจากที่ผ่านเรื่องราวที่ The Tower มาใบแรกเนาะพลังงานคุณเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน เกิดขึ้นกับคุณนะคะ บางทีบางคนอาจจะเซไปเลยเสียหลักไปเลยก็เป็นไปได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะ ความสำเร็จเกิดขึ้นแล้วนะคะ ชีวิตของคุณจะประสบพบเจอแต่คำว่าประสบความสำเร็จ ในด้านความรักและก็การเงินนะคะ การงานด้วยนะ เด่นๆในงานออนไลน์นะ พอแล้วแหละ เพราะว่ามันดีมากแล้ว แล้วก็เปิดหลายใบแล้ว ไพ่ก็มาวนอยู่สามเรื่องนี้นะคะ ไม่ได้เปลี่ยนไปไหนเลยนะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ ของขวัญนะคะ ที่จักรวาลนะ จะมอบให้กับคุณในเร็วนี้ ผู้อ่านนะคะ เชื่อในคำทำนายจากหน้าไพ่นะคะ ผู้อ่านก็ขอรับทุกพลังงานดีๆจากหน้าไพ่ทั้งหมดเลยนะ ขอให้สิ่งดีๆทั้งหมดที่ทำนายออกมาเกิดขึ้นจริงกับชีวิตของผู้อ่าน ผู้อ่านก็ขอรับของขวัญนะคะ รับสิ่งดีๆจากจักรวาลจากพระผู้เป็นเจ้าของผู้อ่านที่กำลังจะมอบให้นับจากวินาทีนี้และตลอดไปชั่วชีวิตนะคะ คุณคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้คุณเชื่อ ถ้าคุณเชื่อในคำทำนาย คุณก็เขียนยืนยันความสำเร็จและของขวัญที่คุณจะได้รับจากจักรวาลได้เลยนะคะ ส่วนใครไม่เชื่อผู้อ่านก็ไม่บังคับนะคะ แล้วก็ผู้อ่านก็ไม่ ไม่ว่าไม่อะไรเลยนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ถ้ามันดีเกินที่จะเชื่อ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือซะว่าดูผ่านๆ ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนที่ได้มาเจอคลิปนี้ประสบความสำเร็จ ได้รับของขวัญจากจักรวาลจากพระผู้เป็นเจ้าของคุณ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณตามที่หน้าไพ่ได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการเลยนะคะ ขอให้พรนี้คำทำนายนี้นะคะ ศักดิ์สิทธิ์ สำเร็จเป็นจริงทุกประการ กับตัวผู้อ่านไพ่เอง และทุกๆคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องกดถูกใจกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ